สวัสดีค่ะ น้องรวงข้าวค่ะ
น้องมังกรครับ
วันนี้น้องรวงข้าวกับน้องมังกรก็จะมารีวิวทาดากล่องดินสอ Smiggle ค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือมีหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่ดินสอได้เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวกล่องดินสอกันเลยค่ะ ของน้องรวงข้าวนะคะ เลือกเป็นลายขนมเค้กค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เขียนว่า Smiggle ค่ะ ข้างหลังนะคะ ของน้องมังกรก็จะเป็นลายรถค่ะ นี่ค่ะ
แข่งแข่ง
ใช่ รถแข่งอย่างนี้นะคะ
แข่ง
มีได้ถ้วยด้วย
รถแข่งกับ รถมอเตอร์ไซค์
ข้างหลังค่ะ นี่นะคะ ตรงซิปเขาจะห้อยอันนี้มาด้วยค่ะ เป็นพวงกุญแจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่าจะมีหลายช่องหรือเปล่า นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเปิดได้เหมือนกันนะด้วยนะคะ ก็จะมีช่องใหญ่ข้างหลัง แล้วก็ช่องเล็กข้างหลังค่ะ
แล้วก็มีเสื้อเยี่ยม
ข้างหน้าค่ะ แล้วก็มีที่ใส่ดินสออีกนะคะ อีก 1 2 3 4 5 5 ช่องค่ะ ข้างหลังก็เปิดได้นะคะ สามารถใส่สีได้ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายตรงนี้นะคะว่า Smiggle ค่ะ นี่นะคะ กลิ่นก็หอมด้วยค่ะ หอมไหมคะ หอม ของน้องรวงข้าวข้างในก็จะเป็นสีเขียวนี้ออกฟ้าๆนะคะ ของน้องมังกรข้างในก็จะเป็นสีดำค่ะ ตรงนี้ค่ะ วันนี้น้องรวงข้าว
น้องมังกร
ก็ขอจบการรีวิวกล่องดินสอ Smiggle เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย